ครับสวัสดีครับผม Proball นะครับวันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาชมบ้านเดี่ยวนะครับพื้นที่ ห้าสิบ ตารางวาสไตล์โมเดิร์นนะครับโครงการนิคมพัฒนาซอย แปด นะครับผมโครงการนิคมซอย แปด วิวนะครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านเดี่ยวนะครับผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน ถึง เจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะครับผมโอเคเป็นบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่นะครับผมสำหรับใครที่ เงินเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูข้างในกันเลยนะครับ ทางเราก็จะมีภาพมุมสูงมุมอะไรให้ดูด้วยนะครับระหว่างนี้นะครับผม อ่านะครับ ฟุบนะครับผมตัวบ้านเนี่ยนะครับผมตัวบ้านเนี่ยก็จะมีพื้นที่นะครับผมก็จะมีพื้นที่ให้ลูกค้าว่างๆตรงนี้นะผมสามารถจัดทรงจัดสวนได้นะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็จะมี พื้นที่จอดรถนะครับผมหนึ่งที่จอดรถนะครับ พื้นที่จอดรถหนึ่งที่จอดรถนะครับผม อ่านะครับ แล้วก็นะครับผม จะมีพื้นที่ข้างๆบ้านด้วยนะครับจะมีพื้นที่ข้างๆบ้านด้วยนะครับ แล้วเรานะครับผมแล้วเราก็ มาดูตรงนี้นะครับผมปุ๊บ ห้องโถงนะครับผมห้องโถงก็จะเป็นตัว ฝ้าหลุมนะครับผมมีการเล่นฝ้าหลุมให้ด้วยนะครับ ก็สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับผมอ่านะครับ พื้นที่ห้องนอนนะครับผมจะเป็นสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะครับอันนี้คือห้องนอนแรกนะครับผม นะครับกระจกก็สามารถเปิดรับลมข้างหน้าบ้านได้นะครับโอเคมาดูตัวห้องนอนที่สองนะครับผม ก็อ่ากว้างขวางนะครับครัวนะครับผมแล้วก็จะเป็นครัวแยกให้ลูกค้ามีประตูกระจกกั้นให้นะครับ ก็จะเป็นครัวแยกนะครับผม ครัวแยก มีปลั๊กไฟมีอะไรให้นะครับ แล้วก็เปิดเข้าไปก็จะเป็นตัวห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำกว้างขวางเลยทีเดียวนะครับผมก็ สวยๆครับลูกค้าสวยๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พื้นที่หลังบ้านเนี่ยนะครับก็จะเป็น พื้นที่ว่างนะครับผมนะครับสามารถทำรางซักล้างทำอะไรได้นะครับ อันนี้ก็จะมีที่ไว้ตั้งให้ให้ตั้งแผงน้ำนะครับสำหรับลูกค้า อ่านะครับผมก็ ครับ ก็ประมาณนี้สำหรับบ้านเดี่ยวนะครับผมโซน นิคมพัฒนาซอยแปดนะครับสำหรับใครที่หาบ้านโซนนิคมพัฒนาก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมทางเพจเราก็ยินดีนะครับรับจัดหาบ้านให้ลูกค้าทุกโซนในจังหวัดระยองนะครับใครที่กำลังหาบ้านอยู่นะครับผมก็ติดต่อกับทางเพจเราเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ